สวัสดีทุกคนด้วยครับ เราก็มาอยู่กับ Undertale ตอนที่ สิบหก กันแล้ว อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี รองสุดท้ายแล้ว ผมคิดว่านะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็พร้อมไปกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ย ผมว่าเราควรจะต้องเตรียมอาหารไว้ น่าจะเยอะๆหน่อย เพราะว่าสู้กับ Asgore น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เพราะตอนนี้เราก็น่าจะเหลือ monster แค่ตัวเดียวแล้ว ก็คือราชาของ Underground ก็คือพ่อของ แอสเรียล เนาะ ที่เราได้รู้ไปจากใน episode ที่แล้ว เราก็รู้ว่า Asgore เป็นผู้ปกครอง Underground โอเค เพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวผมจะเร่ง speed ตรงนี้ให้ครับ งั้นก็ไปเจอกันตรงหน้าปราสาทเลยแล้วกัน โอเค ถึงแล้ว เหมือนผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเอาไอเทมอะไรมาใช้แทนดีอ่ะ งั้นผมจะใช้ ขอเป็นไอเทมสวมใส่แทนแล้วกันนะครับ ผมขอใช้เป็น เอ่อ ล็อกเก็ตหัวใจแล้วกัน น่าจะรับ damage ได้ดีที่สุด คุณสวมใส่ล็อกเก็ต โอเค เราก็ได้ bandage มา heal เพิ่ม ผมจะมี Star Fence อยู่ที่จะ heal เลือดได้ อย่างน้อยก็ heal ได้ประมาณสองที งั้นผมขอใส่อาวุธด้วยแล้วกัน เพื่อจะได้สู้กับ Asgore ได้ เพราะว่าเราคงไม่มีทางเลือกนะครับ ถ้าเราจะออกจาก Underground เรามีแค่สองวิธีก็คือการฆ่าเขาแค่อย่างเดียว คงได้เวลาของไอเทมชิ้นนี้แล้ว Butterscotch Pie แม่นึกถึงตอนเล่นเมตาทอนเลย กดผิดทีซวยเลย เอามา ห้องบัลลังก์ อืม ข้างในนั้นน่าจะเป็นที่อยู่ของ Asgore แล้ว นี่น่าจะเข้าตัวของปราสาทแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาเช็คห้องนี้ดูก่อน ห้องนี้มีอะไรเอ่ย ห้องนี้ก็จะมี น่าจะเป็นที่เก็บดวงวิญญาณของมนุษย์หรือเปล่า หรือน่าจะเป็นที่เก็บร่างของมนุษย์มากกว่า นี่คือโลงศพ ซึ่งมีชื่อรอไว้แล้ว ทำไมเป็นของเราล่ะ <laughs> มันยังว่างเปล่า มีรอไว้แล้วหรอ อย่าเพิ่งรีบสิ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ทางเข้าห้องบัลลังก์ ไปกันเลยครับ ต้มตะดอฮะ มีคนอยู่ตรงนั้นเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันใกล้จะรดน้ำดอกไม้พวกนี้เสร็จแล้วล่ะ นี่ไงหวัดดี ให้ฉันช่วย เอ่อ คือว่า มันจะแย่ไหม ถ้าฉันจะบอกว่าต้องการชาสักถ้วยหรือเปล่า แต่ว่า เธอก็รู้มันเป็นยังไงอะนะ เป็นวันที่ดีใช่ไหมล่ะวันเนี้ย นกร้องขับขาน ดอกไม้เบ่งบาน อากาศที่ดีเลยใช่ไหมล่ะ ในการที่จะจบเรื่องนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่าพวกเราต้องทำอะไร ถ้าเธอพร้อมก็ตามมาในห้องต่อไปได้เลย เขาก็ดูไม่อยากทำอะเนาะ นี่คือบัลลังก์ นี่คือบัลลังก์อีกอันหนึ่งที่ถูกคุมเอาไว้ ก็น่าจะเป็นของราชินีนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ราชินีไม่อยู่แล้ว ห้องบัลลังก์ ห้องนี้สวยมากนะ มีแสงจากภายนอก Underground นี่น่าจะเป็นจุดจุดเดียวเลยมั้งที่แสงจากข้างนอกส่องมาถึงใน Underground ได้ เป็นยังไงล่ะ ชอบมันไหม ที่ได้มาอยู่ที่นี่ เธอพร้อมหรือเปล่า ถ้าเธอไม่ ฉันเข้าใจนะ ถ้าฉันก็ยังไม่พร้อมเหมือนกัน มุมนี้เหมือนมุมห้องแรกสุดของเกมเลยเนาะ มีมุมเดินมาแล้วเจอประตูอย่างนี้ เหมือนกันเลย จุดจบ The end เรามาถึงบาเรียแล้วครับ ทางออกของเราจะอยู่ข้างหน้านี้ นี่คือบาเรีย นี่คือสิ่งที่กักขังพวกเราทั้งหมดไว้ใต้ Underground ถ้า ถ้ายังมีอะไรที่เธอยังไม่ทำก็รีบไปทำให้เสร็จซะ ทำสิ่งที่เธอต้องทำ จะไปต่อหรือหันกลับ เรามาไกลกันที่จะหันกลับได้แล้วครับ เราคงต้องไปต่อแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ ถ้านี่คือสิ่งที่เธอต้องการ ถ้าอย่างนั้นแล้ว พร้อมหรือเปล่า แสงประหลาดที่ส่องผ่านเข้ามาในห้อง แสงได้ลอดผ่านบาเรีย มันทำให้เหมือนกับว่าการผจญภัยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว คนถูกเติมเต็มไปด้วย ปณิธาน มนุษย์ นี่มัน เป็นอะไรที่ดีนะ ที่ได้รู้จัก ลาก่อน มา สู้ Asgore เรากดคุยไปก่อน คุณพยายามคุยกับ Asgore บอกว่าไม่อยากสู้กับเขา เขาจับอาวุธของเขาไว้แน่น การโจมตีเหมือนพอเรียลเลย คุณบอก Asgore คุณไม่อยากสู้กับเขา เขาหายใจ กำลังจะได้มีวินาทีที่สนุกสนาน โอ้ รุนแรงจริงๆ คุณบอก Asgore ให้หยุดสู้ เขากรอกตาไปรอบๆ พลังโจมตีและพลังป้องกันของเขา drop ลง อ่า น่าเกลียดจริงๆ มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ฟ้า ส้ม ดีมาก เราไม่มีทางเลือก เราต้องโจมตีเขาอย่างเดียว การพูดคุยคงไม่ใช่ทางออกสำหรับ คนที่มีความตั้งใจแนบแน่วอย่างเขา กินพาย คุณกินบัตเตอร์สกอตพาย ฟื้น เอช พี ทั้งหมด กลิ่นที่ทำให้ Asgore คุ้นเคย ลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของเขาลง ตอนนี้ Asgore ก็น่าโจมตีเราเข้าแค่สาม damage และเราก็น่าจะ โจมตี Asgore ได้แรงมากขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ว้าว นี่ยังน่ากลัว โอ้ สมแล้วที่เป็นราชา แข็งแกร่งจริงๆ ขาฟ้าส้ม ส้ม ใช้หลักการเดียวกับเลเซอร์ตรงนั้นเลย สีส้มก็คือให้เราหยุด ฮะ ไม่ใช่ <laughs> สีส้มคือให้เราเคลื่อนไหว สีฟ้าคือให้เราหยุด ร้อยห้าสิบห้า โอ้ สวยเลย แต่คือโชคดีที่เรามีพาย เราก็เลยสามารถที่จะรับ damage ได้น้อยลง ไม่งั้นน่าจะยากกว่านี้หลายเท่าตัว Asgore ไม่พูดอะไรเลยนะ เป็น monster ที่ ฟ้าฟ้าส้ม ส้ม เออ ลืมขยับ เป็น monster ที่ไม่พูดอะไรเลย เขาจริงจังกับ การกระทำครั้งนี้ของเขา เพราะทุกคนคาดหวังในตัวเขาอยู่ การโจมตีค่อนข้างยากลำบากนะเนี่ย ปึ๊บ ร้อยสามสิบแปด โว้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  เดี๋ยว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  เราน่าจะรับการโจมตีได้อีกประมาณสองครั้ง ส้มฟ้าส้มโอเคโอเคพอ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 กันใช้ bandage รักษา คุณใช้ bandage ฟื้นฟูเลือดตัวเองสิบหน่วย เราต้องระวัง จากทุกทาง ตอนนี้การโจมตีเขายังช้าอยู่ ยังไม่ได้เร็วมาก เรามาเกินครึ่งหลอดแล้วเกินครึ่งหลอด โอ้เร็วมากเร็วมาก อืม หนึ่งร้อยห้าสิบโอเค หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส้มส้ม ส้มส้มฟ้าฟ้า เรารับ damage ได้ประมาณสัก สามครั้งแต่ถ้าสามครั้งนั้นเราจะตายลงไม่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 พอแล้ว ตาฟิน คุณกินฟื้นฟูเลือดสิบสี่หน่วย สิบเจ็ดเราจะรับได้สักประมาณ ห้าครั้ง น่าจะเพียงพอครับ ร้อยยี่สิบสี่ มา ส้มฟ้าส้ม ครั้งหน้าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ โอ้ Asgore เลือดต่ำแล้ว แต่ด้วยความที่เราก็ไม่อยากจะฆ่าเขาแล้วเนาะ เออ ก็นี่สินะ ฉันจำมันได้เลย วันที่ลูกของฉันตายลง เขาเดินกลับเข้ามาใน Underground ตอนนั้นอนาคตก็ได้ถูกพรากไปจากพวกเราอีกครั้งโดยฝีมือของมนุษย์ ฉัน เครียดแค้น โกรธเคือง กระหายในสงคราม ฉันบอกไปว่า ฉันจะจัดการมนุษย์ทุกคนที่ก้าวลงมาที่นี่ และ นำพา ดวงวิญญาณของพวกเขา มาเพื่อเป็นของฉัน และปล่อยทุกคนจากคุกแห่งนี้ และ ทำลายมนุษยชาติให้หมด ปล่อยให้มอนสเตอร์ได้กลับไปสู่พื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ความหวังของทุกคนได้กลับมา แต่ว่า ภรรยาของฉันก็รังเกียจเรื่องนี้ เธอจากฉันไปจากที่นี่ ฉันยังไม่ได้เจอเธออีกเลยตั้งแต่นั้น น่าเศร้าใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ต้องการพลังอะไรหรอก ฉันไม่ต้องการจะทำให้ใครเจ็บด้วย ฉันแค่ ต้องการให้ทุกคนมีความหวัง แต่ว่า ฉันก็ทำวันนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่ แค่ ต้องการเห็นภรรยาของฉันแค่นั้นเอง ฉันแค่ต้องการเห็นลูกของฉัน มาเถอะลูกเอ้ย สงครามได้จากไปนานมากแล้ว เธอมีพลัง รับดวงวิญญาณของฉันไป แล้วออกไปจากที่ที่มีคำสาปอย่างนี้ จากเรื่องทั้งหมด ที่ฉันพยายามจะทำร้ายเธอ เธอ อยากจะติดอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ เธอสามารถที่มีชีวิตดีๆข้างบนนั้นได้นะ <laughs> มนุษย์ ฉันขอสัญญากับเธอไว้เลยนะ ตราบใดที่เธอยังอยู่ที่นี่ ฉันและภรรยาของฉันจะคอยดูแลเธอเป็นอย่างดี ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราจะนั่งอยู่ด้วยกันในห้องนั่งเล่น เล่าเรื่องราว กินบัตเตอร์สกอตพาย เหมือนที่เคยเป็น และที่มันควรจะเป็น เหมือนกับครอบครัวไง ดอกไม้แห่งสวย ฮึม ฟาวี แกมันโง่ แกยังไม่ได้เรียนรู้อะไรอีกเหรอ ในโลกใบนี้ ถ้าไม่ฆ่า ก็ถูกฆ่าไง